สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดูรถหัวลากหนึ่งคันนะครับ เสียงจะดังๆหน่อยนะครับ ย้อนแสง หัวลากตงฟงนะครับตงฟงสามร้อยสี่สิบแรง รถน้ำมันนะครับน้ำมันแท้จากโรงงานเลย รถสวยๆครับ ดูสีนะครับสีเดิมๆ ไม่ได้ทำสีนะครับ เสียงจะดังๆหน่อยนะครับ ดังได้อีกดังได้อีก เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูคันนู้นก่อนแล้วกันครับ ดับแล้ว วิถีรถซิ่งก็จะขับลำบากหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ขับเบิ้ลนะครับเราจะให้ขับเบิ้ลเบิ้ลแรงๆหน่อยเบิ้ลแรงๆหน่อยพี่ เบิ้ลแรงๆหน่อยจะได้ไม่ดับ อ่า อ่า ครับเรามาดูรถเราต่อ ตัวนี้เป็นเครื่อง เครื่องยุ้ยฉายนะครับ สามร้อยสี่สิบแรง ส่วนเกียร์เป็นสิบสองเกียร์นะครับเป็นเกียร์ฟาสต์ เราจะไปดู หน้ารถนะครับ ดูหน้ารถ ดูด้านหน้า เห็นไหมครับไฟหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับไฟหน้าเปลี่ยนเฉพาะไฟหน้า สิ่งที่เราเปลี่ยนไปก็คือไฟหน้าแล้วก็ ปั๊มพวงมาลัยกระปุกพวงมาลัยพวงมาลัยเบามากเลยครับเพราะเราเปลี่ยนไปแล้วที่แรกมันหนัก นะครับรถรถวิ่งงานอยู่นะครับแล้วก็จอด คันนี้ขายในราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับขายในราคาถูกๆไม่ได้แพง ใครที่จะเอาไปใช้งานก็ มาดูได้นะครับอยู่คลองสี่คลองหลวง เป็นไงครับสภาพ ซื้อไปใช้งานแป๊บเดียวก็คืนทุนแล้วครับ ไม่ต้องมีค่างวดแพงๆนะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับ ได้เงินเหมือนกัน ครับ จะให้ดูภายในก่อนนะครับมันจะสั่นๆเลยนะครับ ประตูล็อก <laughs> อ่านี่ครับเดี๋ยวดูประตูนะดูประตูนะ ยังไงครับ รถเดิมๆไม่เคยมีอุบัติเหตุปิดซะแบบ อ่าเดี๋ยวไล่จากแผงประตูไปเลย แผงประตูสวยๆ ภายในอาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะมัน สูงสูงเอาเรื่อง ภายในครับที่นอนสองชั้นมีสลูปนะครับ ดำๆที่อยู่ตรงนู้น เป็นสติกเกอร์นะครับ สลูปมันปิดได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันอึ๊บ มาคนเดียวก็จะลำบากหน่อยมันสั่น เบาะก็เป็นโช้คนะครับไม่ใช่ถุงลมเป็นโช้คแต่ก็นิ่ม อันนี้เป็นที่นอนชั้นสอง สลูปปิดได้นะครับ นี่ ปิดแค่นี้พอ นี่ภายในครับ ร้อน ภายในสวยๆนะครับครบทุกชิ้น จี พี เอส ก็ยังมีอยู่นะครับ ดูนะครับพวงมาลัยก็ยังอยู่ รถใช้งานจริงๆนี่ครับ เกียร์ เห็นไหมครับ สิบสองเกียร์ ภายในอยู่ครบทุกชิ้น ใช้งานได้เลยซื้อไปใช้งานได้เลยครับ นะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลย โอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ โอเคสตาร์ทเครื่องแล้ว นี่ครับแอร์ แอร์เย็นๆเดี๋ยวเปิดเปิดพัดลมแอร์ก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเครื่องเสียงเครื่องยนต์กัน ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูข้างบนนะครับ เดี๋ยวขึ้นก่อน ขึ้นลำบาก อึ๊บ นะครับเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็เสียงนิ่มๆเลยนะครับ มีท่อไอเสีย โอเค สวยๆครับ ปึ๊บเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับ โอเคเราก็ลงมาแล้ว สวยจริงครับคันนี้ สมกับราคาครับ ที่ขายถูกเพราะว่าเราไม่มีที่จอดแล้วนะครับ เราก็ต้องเราได้มาเราก็ต้องตัดออกไปเลย นะครับเราจอดได้แค่นี้แหละครับตรงนี้ตรงนี้เข้าจอดไม่ได้แล้วเดี๋ยวรถ รถที่วิ่งงานเรากลับมาเราก็ต้องให้มาจอดตรงนี้ไง ข้างบ้านเราก็จอดไม่ได้แล้ว เต็มหมดครับ ในบ้านก็จอดไม่ได้แล้วก็คือต้องต้องต้องปล่อยออกไปกันครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ใครสนใจ รถคันนี้ เข้ามาดูรถได้นะครับรถอยู่คลองสี่คลองหลวง หรือโทรมาสอบถามก็ได้ครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สองไพโรจน์ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับเราจะมีรถเข้ามา อยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ มีแต่ รถถูกๆนะครับราคาไม่แพงสำหรับ วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ ใคร ใครที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัว อยากได้รถราคาถูกๆมาได้เลยนะครับ ตงฟงคันนี้เครื่องสามร้อยสี่สิบแรงราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ฮีโน่รถประกอบ คันโน้น ราคา สามแสน เก้าหมื่นห้าพัน คันนี้นะครับ โปรตอน เอ่อ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน คันนี้สามร้อยแปดสิบแรงนะครับโปรตอนฮีโน่สองร้อยหกสิบ แล้วก็มี ไซโนทัค เอ็น จี วี คันหนึ่งนะครับสามร้อย สามร้อยสี่สิบห้าแรง ครับ ถ้าใครชอบ ก็กด ติดตามไว้นะครับ ครับสวัสดีครับ